สาวๆคนไหนมีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์ข้างต้นขาต้นขาเบียดเดินแล้วเนื้อเสียดสีกันนี่เลยครับผมแก้ปัญหาด้วยบอร์ดพิลาทิสตัวนี้ ซึ่งวิธีเล่นเนี่ยง่ายๆนะครับเราแค่ยืนหรือคุกเข่าบนบอร์ดตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมียางยืดแรงต้านอยู่ที่ด้านล่าง ตอนที่เรากางขาไปนะ ตรงนี้จะตึง ตอนที่เราหุบเข้ามาตรงนี้จะตึง ถ้าสมมติว่ายืนเล่นแล้วทรงตัวไม่ได้คุกเข่าเล่นแบบนี้ได้เลย แล้วความพิเศษของท่าคุกเข่าเล่นก็คือกระชับก้นให้ย้อยด้วยนะครับสำหรับคนที่ก้นไม่กระชับนะท่าคุกเข่าแบบนี้เลยเลยลองสังเกตที่ก้นดูนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะประมาณนี้นะ ตอนที่เรากางออกไปแล้วเราก็หุบเข้ามาเนี่ยตรงนี้จะตึงๆนะครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะ เราสามารถเอามาเล่นเป็น planking slide ได้ด้วยนะ โดยการที่เราเนี่ยเอาโฟมตัวนี้มาวางรองเข่าไว้ที่เขาแถมมาให้เนี่ยจับแบบนี้แล้วก็ไถออกไป เพิ่มความแข็งแรงของแกนลำตัวข้อมือข้อแขน หรือเราจะสลับด้านไปเป็นแบบนี้ก็ได้ เอามาวางให้ชิดกันแบบนี้เสร็จแล้วก็นี่เลยครับ เอาปลายเท้าวาง นี่เลย climber slide ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่มีปัญหาเหมือนที่ผมบอกข้างต้นนะครับ ลองเอาไปเล่นดูได้เลยครับ กับบอร์ดพิลาทิสตัวนี้พิกัดตะกร้าด้านล่างเดี๋ยวปักไว้ให้ ตัวนี้ผมบอกเลยเพื่อความกระชับเพื่อความแข็งแรงคุ้มถูกดี